ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว AppDisqus ทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นการ review Nokia Lumia ห้าสองห้า นะครับ ซึ่งผมก็ได้เครื่องมาใช้มานานแล้วล่ะนะครับ แต่ก็เพิ่งทำตัว review ตัวเครื่องนะครับ เราจะมาดูว่า Nokia Lumia ห้าสองห้า มันหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าตามันจะคล้าย Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ เลยนะครับ ทั้งน้ำหนักรูปร่างส่วนสูงของมันนะครับ อย่างตัว ส่วนสูงของมันทั้งหมดนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตร หรือประมาณ สิบสอง เซนนะครับ กว้าง หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็หนาประมาณ เก้าจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเท่ากันกับ Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ นะครับ เท่ากันเลยความหนานะครับ น้ำหนักก็ยังเท่านะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กรัม ซึ่งถือว่า ออกมาต่อยอด ความสำเร็จของ Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ ก็เลียนแบบมาแทบทุกอย่างนะครับ อันนี้คือรูปร่างภายนอก ส่วนพอร์ตต่างๆ ข้างล่างเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ไว้ชาร์จแล้วก็เชื่อมต่อข้อมูล ตัวนี้เป็นลำโพงนะครับ เวลาเล่นเพลงเล่นอะไรลำโพงตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีนะครับ แม้จะวางทับกับพื้นอย่างนี้ลองแล้วนะครับ ก็ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กล้อง ห้าล้านพิกเซลนะครับ ไม่มีแฟลช ตัวนี้ที่เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ปุ่ม สาม ปุ่มของ windowsphone ก็ปุ่มชัตเตอร์ ปุ่ม power ปุ่ม volume down แล้วก็ ปุ่ม volume up นะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงลักษณะนี้ แล้วก็ที่ต่างออกไปจาก Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ ก็คือโลโก้ของ Nokia นะครับ ห้าสองศูนย์ ก็จะเป็นนูนขึ้นมานิดนึง แต่ตัวนี้เรียบไปกับผิวพลาสติกเลยนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลัง ของ Nokia Lumia ห้าสองห้า นี้จะ เหนียวกว่าแข็งแรงกว่านะครับ เป็นผิวมัน นะครับ ไม่ไม่ใช่ผิวด้านเหมือน Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ นะครับ มีความเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่านะครับ ทำอย่างนี้ได้นะครับ ลักษณะนี้ ส่วนตัวเครื่องภายในนะครับ แบต หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ใส่ Micro เอส ดี card นะครับ สูงสุดได้ หกสิบสี่ กิก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น อ่า ตัวนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็น Micro SIM ซึ่งตอนนี้ Nokia Lumia ห้าสองห้า นะครับ รองรับแค่ สามจี ของ เอ ไอ เอส นะครับ ก็คือคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ สองพันหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ Nokia ไม่เอามาขายในเมืองไทยนะครับ เนื่องจากมันไม่รองรับคลื่นความถี่ของ ดี แท็ก กับ True ซึ่งดูเหมือนว่า Nokia กับ ดี แท็ก จะ มีสัมพันธ์อันดีกันอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะพิจารณาเรื่องนี้อยู่นะครับ ว่าจะเอาเข้ามาดีไหมนะครับ อ่าแต่ก็เป็นไปได้นะครับ ใช้กับ เอ ไอ เอส ก็ไม่มีปัญหา หรือ เอ ไอ เอส จะนำเข้ามาขายเองก็แจ่มเลยครับ ลักษณะนี้อันนี้คือถอดแบตออกมานะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือรูปร่างภายใน แล้วก็ลักษณะปุ่มก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือน Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ สิ่งที่ทำให้เรื่องวัสดุนะครับ สิ่งที่ทำให้ ห้าสองห้า ดีกว่า ห้าสองศูนย์ หรือว่าเปลี่ยนไปก็คือวัสดุตัวฝาหลัง มันเรียบมันเป็นผิวมันนะครับ แล้วก็ดูเนียวแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น ส่วนรูปร่างอื่นๆเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันที่ระบบภายในนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ Nokia Lumia ห้าสองห้า ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือแรมนะครับ มีแรมหนึ่งกิก ส่วน ห้าสองศูนย์ มีแรม ห้าหนึ่งสอง เมกนะครับ ซึ่งแรมหนึ่งกิกที่ได้มานี้ทำให้มีประโยชน์มากมายนะครับ ทั้งเล่นเกมนั่นนี่โน่น แล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับ Nokia Lumia ห้าสองห้า อ่าอื่นๆก็เป็นหน่วยประมวลประมวลผลนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon เอท สี่ นะครับ ส่วน Nokia Lumia ห้าสองศูนย์ เป็น Snapdragon สี่ร้อย หน้าหน้าจอ สี่ นิ้ว ไอ พี เอส นะครับ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ ความหนาแน่นก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า พี พี ไอ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือ สองร้อยสามสิบห้า เดี๋ยวดูรายละเอียดในบทความ review อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับรูปร่างของ Nokia Lumia ห้าสองห้า ก็ขอจบการ review ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ